สาธารณรัฐกาบูเวดี หรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อว่าหมู่เกาะเคปเวิร์ด กลายเป็นประเทศที่มีพื้นที่เล็กที่สุด 4,033 ตารางกิโลเมตร และมีประชากรที่น้อยที่สุดเพียง 500,000 กว่าคน โดยเป็นอันดับที่ 2 รองจากประเทศไอร์แลนด์ ที่มีประชากรน้อยที่สุดและได้ไปฟุตบอลโลก ชัยชนะในบ้านต่อทีมชาติเอสวาตินี 3-0 ในนัดสุดท้ายรอบคัดเลือกโซนแอฟริกาของพวกเขา ทำให้หมู่เกาะเคปเวิร์ดได้สร้างประวัติศาสตร์ คว้าตั๋วฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้สำเร็จ พวกเขาได้ก้าวไปยืนบนเวทีฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ครั้งแรกในชีวิต สาธารณรัฐกาบูเวดีหรือหมู่เกาะเคปเวิร์ด เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ที่มหาสมุทรแอตแลนติก โดยมี 10 เกาะใหญ่และ 5 เกาะเล็ก กับจำนวนประชากร 527,000 คนโดยประมาณ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ในการแข่งขันฟุตบอลโลกโซนแอฟริกา หมู่เกาะเคปเวิร์ดเลือกที่จะออกแบบลวดลายเสื้อแข่ง ด้วยการนำแผนที่ประเทศหมู่เกาะของตัวเอง ใส่ลงไปในเสื้อแข่งด้วย ที่นอกจากจะสวยแล้วยังมีนัยสื่อให้เห็นว่า ประเทศของพวกเขาเป็นแบบไหน มีลักษณะอย่างไร และแน่นอนว่าหมู่เกาะเคปเวิร์ดจึงกลายเป็นที่สนใจของหลายๆ คนทั่วโลกไปโดยปริยาย สำหรับหมู่เกาะเคปเวิร์ด กีฬาฟุตบอลอาจไม่ใช่อาชีพที่มั่นคง โดยลีกในประเทศมีเพียงแค่ 12 ทีม ที่ทำการแข่งขันกันในประเทศ แต่นั่นก็มากเพียงพอที่จะทำให้นักฟุตบอลในประเทศหลายคน ได้มีโอกาสในการเดินทางไปค้าแข้งต่อในยุโรป รวมถึงบางคน ก็เลือกที่จะย้ายถิ่นฐานย้ายประเทศเพื่อโอกาสในชีวิต และแม้ว่าในทีมชาติชุดนี้ จะอุดมไปด้วยนักเตะลูกครึ่ง หรือนักเตะที่อยู่ในต่างแดนทั้งหมด แต่ทุกคนก็พร้อมที่จะกลับมาเล่นให้กับหมู่เกาะเคปเวิร์ด หากทางสมาคมเรียกตัว พวกเขาก็พร้อมที่จะกลับมาที่เกาะแห่งนี้เสมอ โรเบโต ปิโก โลเปส กองหลังทีมชาติหมู่เกาะเคปเวิร์ดได้เผยว่า พ่อของเขาย้ายออกมาจากเกาะตอนอายุ 16 ปี ผู้คนที่นั่นล้วนมองหาโอกาส รวมถึงเส้นทางฟุตบอลนอกประเทศเสมอ และหลายๆ คนก็อยู่กระจายไปทั่วโลก ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้มันน่าทึ่งมาก ที่ได้เห็นสิ่งที่พวกเราสามารถทำได้เมื่อเรากลับมารวมพลังกัน ในวันที่เราชนะเอสวาตินี 3-0 ต่อหน้าแฟนบอลหมื่นกว่าคน และคว้าตั๋วไปบอลโลกได้ มันเป็นอะไรที่บ้ามากๆ ไม่อยากจะเชื่อว่าเราทำได้ ด้านบูบิสตา หัวหน้าผู้ฝึกสอนของหมู่เกาะเคปเวิร์ด คือหนึ่งเบื้องหลังความสำเร็จโดยเข้ามารับตำแหน่งตั้งแต่ปี 2020 แม้ว่าช่วงแรกจะทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง แต่สมาคมฟุตบอลก็เลือกที่จะเชื่อใจ และให้เวลาบูบิสตาได้สร้างทีมของตัวเองขึ้นมา โดยบูบิสตาสร้างทีมแบบเน้นวินัย เกมรับที่แน่นหนาและสู้ทุกจังหวะ เมื่อมารวมกันกับนักเตะที่อยู่ต่างแดน นักเตะลูกครึ่ง ก็ยิ่งทำให้ผลงานของหมู่เกาะเคปเวิร์ดค่อยๆ พัฒนาผลงานขึ้นมาเรื่อยๆ จนประสบความสำเร็จในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลก เชื่อว่าชื่อของหมู่เกาะเคปเวิร์ดหลังจากนี้จะกลายเป็นชื่อที่หลายๆ คนรู้จัก และสนใจอยากจะไปเยือนที่นี่สักครั้งอย่างแน่นอน นอกจากนั้นหมู่เกาะเคปเวิร์ดประเทศนี้อาจเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆ ประเทศ ที่ฝันอยากไปฟุตบอลโลกสักครั้ง กล้าจะเปลี่ยนแปลงความฝันให้กลายเป็นจริง
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN